สั่นค่ะตอนนี้ <laughs> อุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือสั่นทั้งตัวเลย อยากไปต่อไหมถามต้องอยากไปอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่อยากเป็นนักร้องผับตลอดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปต่อได้ก็จะรู้สึกดีสวัสดีค่ะนางสาวชนาการขาวสะอาดค่ะอายุสิบเก้าค่ะ ตอนนี้อยู่เฉยๆค่ะยังไม่ได้เรียนแล้วก็ไม่ได้ทำงานค่ะ
แต่เห็นบอกว่าร้องเพลงมาตลอด
ก็ ใช่ค่ะตั้งแต่อายุสิบสามค่ะ ร้องเพลงผับตามผับตามบาร์อะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอ้โหได้ สามเข้าผับบาร์
ไอ้ไอ้ไอ้ผับไหนมันยอมให้เด็กอายุสิบสามร้องเพลง
คือเขาเห็นว่า ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ไงคะ
เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ร้องตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เหรอ
เออในนี้เขียนเขียนประวัติได้ได้รู้มาว่าเคยร้องเพลงได้เพลงเดียวเนี่ยได้ทิปสองหมื่น
สองหมื่นค่ะก็คือเขาให้ร้องซ้ำอยู่อย่างนั้นอะประมาณห้ารอบมั้งคะ
ไอ้หน้าโง่ที่ไหนอะเพลงเดียวมันทิปสองหมื่น
อ้าว
อ่ะลองลองลองไหมร้องเพลงนี่ก่อน
หวั่นใจเหลือเกิน แต่คงต้องทนคงความทรมาน ฉันจะต้องก้าวผ่านตราบฉันยังคง หายใจ
โฮคีย์ไปไม่ได้เลยเพี้ยนกระจายเอาเพลงเร็วเพลงเร็วอยากดูดูดิว่ามันสดใสอะไรบ้างบ้าง
เขาแห้งไปแล้วตื่นเต้น ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีๆหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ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 
ร้องเพลงเร็วดีกว่าเพลงช้า
อืม
จริงๆแล้วร้องเพลงเร็วดีกว่าเพลงช้าเพราะเพลงช้ามัน
แต่ก็ไม่แปลว่าร้องเพลงเร็วดี
เออไม่ก็คือแบบดีกว่าไงในในในที่กันสองเพลงเพลงเร็วเพลงเพลงเร็วรอด
คือ คือมองไปอย่างเงี้ยนะ เป็นคนที่ดูดูดีอ่ะ แต่แบบพอร้องเพลงแล้วมันเป็นเป็นคนที่ มันไม่น่าสนใจเลย
อืม
มันน่าเบื่อต้องขอบอกว่ามันน่าเบื่อมากๆ
แล้วผมจะบอกอะไรให้อย่างนะ นะคุณอาจจะโกรธก็ได้ที่ที่ผมบอกนะคือผมรู้ว่าคุณร้องเพลงมาหรืออะไรเงี้ยทำงานที่ผับหรืออะไรมาก็ตามทำงานอย่างนี้เนี่ยนะฮะ คุณเป็นคนแค่ร้องเพลงได้แต่ว่ารูปร่างหน้าตาคุณเนี่ย บอกตรงว่ามันเซ็กซี่มาก พอมันเซ็กซี่มากเนี่ยเจ้าของร้านที่ไหนก็อยากเอาคุณไปร้องเพราะมันสามารถดึงดูดคนได้นี่เป็นสภาพนี่เป็นสภาพซึ่งแบบว่าผมไม่ได้โทษคุณ ผมโทษคนเหล่านั้นที่ทำให้เกิดค่านิยมแบบนี้ไง ผมอยากให้เชียร์เนี่ยไปเรียนมาแล้วก็ร้องแล้วพยายามให้ลบภาพให้มันลืมไปเลยว่า ฉันไม่ใช่เป็นผู้หญิงเซ็กซี่แต่ให้คนเขาพุ่งมาสนใจว่านี่คือคนที่แบบ โอ้โหร้องเพลงดีจริงๆนะเสียใจด้วยนะเชียร์ไม่ได้ไปต่อ
ไม่เป็นไรค่ะหนูดีใจมากกว่า คือร้องเพลงมาอย่างเดียวไม่เคยแบบมีใครแบบ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่เมื่อกี้ที่ร้องไห้นี่ไม่ได้เสียใจนะคะคือดีใจว่า ก็อย่างที่บอกค่ะร้องเพลงแต่ผับมาตลอดแล้วมัน นี่ต้องคือต้องให้ทำทำให้ตรงนี้คือเขาประทับใจอย่างที่บอกไปไงคะมันไม่ใช่แค่ว่าแบบ ร้องเพลงให้คนเมาฟังเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ย ก็ดีใจค่ะ ถึงไม่ได้ก็ดีใจ สำคัญก็สำคัญค่ะเพราะว่า มันก็หวังอะเพราะว่ามันไม่อยากเป็นแต่นักร้องผับอย่างเงี้ย
แต่ก็ต้องกลับไป
อืมใช่
เพราะ
ก็เหมือนเดิมนะคะก็ต้องทำงานเพราะว่าเราก็ <laughs> ตกบันไดหนึ่งก้าวไปแล้วอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ